สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้ผลไม้มาอีกแล้ว เป็นบักทับทิมเด้อพี่น้องจ้า อันนี้ยายไพก็มักกินคือกัน แต่ว่ามีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า เกี่ยวกับสายตา เดี๋ยวยายไพสิเว้าให้ฟังเนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ๋า เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า ทับทิมนี่เม็ดสีแดงคักจ้า เม็ดคือทับทิมอีหลีเด้อจ้า แต่ทับทิมนี่คือทับทิมกินได้ ยายไพก็ไปตลาดอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ยายไพก็ไปพ้อ ยายไพก็ซื้อมาเพราะว่าทับทิมนี่มีวิตามินซีสูงนะจ้ะ ยายไพก็มักกิน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น มีเชื้อไวรัสโคโรนาพร้อม ร่างกายยายไพ ยายไพก็เป็นมาแล้วล่ะจ้า แต่ว่าเซาแล้ว แต่ยายไพมาพ้อทับทิม ยายไพว่าทับทิมนี่มีวิตามินซีสูง ยายไพก็เลยซื้อมากินเนาะพี่น้องเนาะ แถมยังผลิต ทับทิมนี่ผลิตคอลลาเจนนำเด้พี่น้อง เฮ็ดให้ผิวชุ่มชื่น เพิ่มคอลลาเจนในร่างกายเฮา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง รักษาโรคกระดูกนำ แล้วก็ผู้ใดเป็นตะคริวนี่พี่น้อง กินเข้าไปโลด ยายไพนี่ขาเป็นตะคริวนี่ ยายไพก็กินอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ แล้วก็ยังมีสารที่ซ่อยป้องกันโรคมะเร็งอีกพี่น้องจ๋า วิตามินนี่เลิศเลยในทับทิมนี่พี่น้องจ๋า เพราะว่าทับทิมนี่เป็นผลไม้ ราชินีแห่งผลไม้ว่าซั่น ยายไพก็ว่าคือเพิ่นว่านี่ล่ะ เรื่องตาเด้อพี่น้อง ยายไพมีปัญหาเรื่องตา ตายายไพนี่มองบ่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่ายายไพก็อายุหลายแล้ว แถมยายไพก็มากดแต่โทรศัพท์ เล่นแต่โทรศัพท์จ้าพี่น้องจ้า ตาก็บ่ค่อยเห็น ตาฝ้าตามัว ยายไพก็เลยบีบในบักทับทิมนี่แหละพี่น้อง นี่ ในสีแดงๆ เม็ดสีแดงๆ นี่ ยายไพบีบน้ำใส่ตา ยายไพก็บีบใส่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ตายายไพใสดีดีพี่น้อง แจ้งกว่าเก่า ยายไพก็เลยเอามาเว้าให้หมู่ให้พวกฟัง ว่ามันดีจั่งใดน่ะนะจ้ะ เผื่อว่าพี่น้องสิอยากเฮ็ดคือยายไพมั่งอะนะจ้ะ เอาละ คลิปนี้ยายไพก็มีแค่นี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมเด้อจ้า หาซื้อมากิน ถ้าเฮาบ่ซื้อก็บ่ได้กินเด้อจ้า เพราะว่าเมืองหนาวนี่ ยายไพก็บ่ฮู้ว่าสิปลูกแบบใด ยายไพก็มีแต่ซื้อเพิ่นกิน แล้วก็คลิปนี้ยายไพขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายไพนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ยายไพสิได้หาอย่างอื่นมาเว้าให้ฟังอีกจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอโทษค่ะ อีกนิดนึงแล้วยายไพขอโทษ คือยายไพเนี่ยสิไปหาทุกคนนั่นล่ะค่ะจ้า ที่ผู้ใดมาเบิ่งยายไพนะ แต่ว่ายายไพมีปัญหาอยู่หม่องว่า เมื่อยายไพไปมาแล้วนี่ คนติดตามยายไพนี่หลายๆ นี่ แต่ว่าเสียหมดพี่น้อง มันเหี่ยแหม ไปกลับมาแล้วเหี่ย ยายไพก็เลย บางเทื่อยายไพก็ท้อ มันเป็นเพราะอีหยัง ยายไพก็สิไปหาอยู่จ้า สิไปหาทุกคน แต่ว่าให้ดนๆ ยายไพจั่งสิไป เพราะว่ายายไพไปกลับมาแล้ว คนติดตามยายไพหาย ทั้งที่ก็มีคนเข้ามาติดตามแล้ว ที่ยายไพเฮ็ดมา 1 ปีเต็มๆ ยายไพได้ส่ำนี้ เพราะว่าบางเทื่อยายไพก็ท้อ ไปเบิ่งคนนั่นคนนี้มา ก็มีคนมาติดตามยายไพหลาย เอาไปเอามาคนติดตามยายไพหลุดหายไปทางใดก็บ่ฮู้ เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ายายไพก็บ่ลดความพยายาม ยายไพก็สิไปหาทุกๆ คนนั่นน่ะเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็ถ้ายายไพแหน่ อย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายไพไปสิกลับไปหาหมดซุคนนั่นล่ะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำใจอยู่ ยายไพ แบบว่าคนติดตามยายไพหายหลายนะพี่น้องจ๋า ยายไพก็เลยพักไว้ก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนำแหน่ อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายไพคือเก่าแหน่เด้อจ้าเด้อ ยายไพก็สิไปหาทุกคนคือเก่าล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย